ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ บ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ ในไทยหรือต่างประเทศ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่ได้ให้การติดตามรับเบิ่งรับชม รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมือง เรื่องราวเรื่องเล่าของชุมชนหมู่บ้านต่างๆ ที่เพิ่นมีการพัฒนา จาก ความเป็นหมู่บ้านธรรมดา กลายมาเป็นชุมชนเมืองชุมชนตลาด คลิปนี้นำท่านผู้ชมมาเลาะบ้านซองเมือง ในเขตพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์อีกเทื่อหนึ่งครับ ได้เห็นได้พบพ้อชุมชนหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ เป็นชุมชนบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าเห็นแล้วสะดุดตาสะดุดใจ ตั้งอยู่ท่ามกลางระหว่างไร่อ้อยไร่มัน ชุมชนหมู่บ้านหม่องที่กำลังเว้ากล่าวฮอดกล่าวถึงอยู่นี่ก็คือ บ้านดงพัฒนาซึ่งอยู่ในเขต ของตำบลหนองอีจานแต่ก่อนพื้นที่บริเวณแถวนี้ก็ขึ้นอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอนางรองครับ เพิ่นได้แยก ออกมาก่อตั้งเป็นกิ่งอำเภอโนนสุวรรณเมื่อปีพ.ศ. 2536 ตำบลหนองอีจานกะจังถูกโอนย้ายให้มาขึ้นอยู่กับอำเภอโนนสุวรรณ เหตุที่ได้ชื่อว่าตำบลหนองอีจานนั่นก็เพราะว่า บริเวณพื้นที่แถวนี้เป็นป่าดงดิบ เพิ่นเอิ้นว่าดงอีจาน ต่อมาก็ได้มีผู้คนนะครับอพยพเข้ามา สร้างที่ทำอยู่ทำกินเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 1996 พุ่นละครับมาจากทางอำเภอชุมพวง พิมาย ประทาย บัวใหญ่ โนนสูง โคราช ลำปลายมาศ นาโพ พุทไธสง ทางบุรีรัมย์ แล้วก็มาจากทางมหาสารคามบางส่วน ซึ่งเพิ่นได้พากันอพยพโยกย้ายเข้ามา สร้างที่อยู่ทำกินเฮ็ดไร่ใส่ภู จนเกิดเป็นชุมชนใหญ่ สองชุมชนนำกันครับ คือบริเวณชุมชนบ้านดงบังและกะชุมชนบ้านดอนสมบูรณ์ แล้วก็ได้มีการขยับขยาย บริเวณหมู่บ้านเวิ้งกว้างใหญ่ออกไปเรื่อยนะครับ จนได้ แยกเป็นหมู่บ้านต่างๆ 13 หมู่บ้านนำกันครับ แล้วก็ได้มาเป็นตำบลดงอีจานนี่แหละครับ ตำบลดงอีจานตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของอำเภอโนนสุวรรณ ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 11 กิโลเมตรครับ มีเนื้อที่ครอบคลุมทั้งหมด 30,134 ไร่ หรือราวๆ 48.24 ตารางกิโลเมตร ตำบลหนองอีจานนี่ฝั่งด้านทิศเหนือจดกับตำบลทุ่งกังหันอำเภอโนนสุวรรณแล้วก็เขตพื้นที่ของ ตำบลดอนอาร่างอำเภอหนองกีครับ ฝั่งด้านทิศใต้ จดกับเขตตำบลกุดโบดอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ฝั่งด้านทิศตะวันออกก็จดกับเขตตำบลทุ่งจังหันอำเภอ โนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ ฝั่งด้านทิศตะวันตกจดกับเขตตำบลดอนอาล่างอำเภอหนองกีแล้วก็พื้นที่บางส่วนของตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับ พี่น้องส่วนใหญ่ก็สิประกอบอาชีพเกษตรกรรม เฮ็ด ไร่เฮ็ดนานี่แหละครับก็ทั้งที่กล่าวมาแล้วนะครับโดยเฉพาะแล้วก็คือการปลูกมันสำปะหลังซึ่งคิดเป็น86%ของพื้นที่นะครับ พื้นที่ก็เป็นที่น่าขับรถเข้ามาเที่ยวชมครับบรรยากาศ เวิ้งเนินกว้างๆนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวอากาศโล่งๆกับเส้นทางท่ามกลางหัวไร่มีพืชไร่ให้ได้ชมได้เบิ่งสบายหูสบายตาครับพี่น้องมีจังหวะเวลากะเข้ามาขับรถชมวิวทิวทัศน์เพลิดเพลินดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติแบบชนบทชนบทได้ครับ เบิ่ง เวิ้งบริเวณกว้างๆนะครับ ทิวทัศน์สีเขียวๆกะเฮ็ดให้ สบายหูสบายตาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ได้นำบริบทชุมชน ของพี่น้องชาวตำบลดงอีจานมาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องแล้วกะสิ พังภายต่อล่ะครับไว้พบพ้อกันใหม่โชคดีมีสุขทุกท่านครับ